แม่ช้อย หญิงวัย 30 ปี ใช้ชีวิตเรียบง่ายในกระต๊อบผุๆ พังๆ ที่สร้างด้วยไม้ไผ่ มุงจากเก่าๆ แม้จะไร้สามี ไร้ญาติ แต่เธอมีแสงสว่างในชีวิตเพียงดวงเดียว หนู ลูกชายวัย 10 ขวบ ผู้เป็นแก้วตาดวงใจ เช้าตรู่ แม่ช้อยแบกเข่งเก่าๆ เดินลัดเลาะไปยังหลังตลาด เพื่อเก็บขวดขาย แม่ หนูจะไปโรงเรียนแล้วนะ เสียงเด็กชายตะโกนจากหลังบ้าน แม่ช้อยรีบหันมาพร้อมรอยยิ้ม กินข้าวก่อนนะลูก แม่ต้มข้าวต้มไว้ให้แล้ว หนูวิ่งเข้ามานั่งที่พื้นกระดาน หยิบช้อนจากกะละมัง แล้วตักข้าวต้มกินอย่างรวดเร็ว แม่ครับ หนูอยากได้รองเท้าใหม่จัง คู่เก่าเนี่ยมันหลุดแล้วนะแม่ เด็กชายพลางพูดยกรองเท้าให้แม่ดู แม่ช้อยก้มมองแล้วถอนหายใจ แม่รู้แล้วลูก เดี๋ยวแม่เก็บขวดได้อีกหน่อย แม่จะซื้อให้ใหม่นะจ๊ะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับแม่ อีกไม่นานหรอก หนูต้องอดทนนะลูก บ้านเราจน แต่อย่าใจจนจำไว้นะ ครับแม่ หนูยิ้มบางๆ แล้วรีบออกจากบ้านไป แม่จะหาให้ได้ ต่อให้ต้องเดินไปทั้งหมู่บ้านก็ยอม แม่ช้อยเดินเก็บขวดตามทาง ฝ่าดินลูกรัง ฝ่าหญ้ารกๆ ที่ข้างคลอง เธออดข้าวเช้าไปเพราะเหลือข้าวสารเพียงพอให้ลูกเท่านั้น ระหว่างทาง ยายพุธ เพื่อนบ้านใจดีตะโกนถาม ช้อย หิวหรือยัง มานี่มา มากินข้าวด้วยกันก่อน แม่ช้อยโบกมือพลางยิ้ม ไม่เป็นไรจ้า ข้าต้องเก็บขวด จะได้มีเงินซื้อรองเท้าให้ไอ้หนูมัน มันบ่นทุกวัน ยายพุธถอนหายใจ เอ็งก็ทนเกินไปนะช้อย ลูกยังเด็ก เอ็งต้องพักบ้างนา จ้า ถ้าไม่ทน ใครจะทนแทนล่ะ ข้ามีลูกคนเดียวนี่นา ตอนเย็น หนูกลับมาถึงบ้าน พร้อมใบหน้าที่มอมแมม แม่ครับ วันนี้คุณครูบอกว่า หนูเขียนหนังสือสวยที่สุดในห้องเลยนะครับ แม่ช้อยหันมาโอบลูกแน่น เก่งมากลูก เก่งจริงๆ แม่ภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลยรู้ไหม แต่แม่ เพื่อนล้อว่าหนูจน ไม่มีพ่อ ไม่มีรองเท้าใหม่ หนูอายเขา แม่ช้อยชะงัก ก่อนจะนั่งลงข้างลูก แล้วลูบหัวลูกเบาๆ ลูกแม่ฟังนะ เราจนก็จริง แต่แม่ให้ลูกได้อย่างหนึ่งที่ไม่มีใครแย่งไปได้ อะไรหรอครับแม่ ใจดี ซื่อสัตย์ และความรู้ จำไว้นะลูก ใครล้อก็ให้เขาล้อไป แม่เชื่อว่าวันหนึ่ง ลูกแม่จะเป็นคนที่มีค่า โดยไม่ต้องรวยเหมือนใครเขา หนูน้ำตาคลอ แต่ก็พยักหน้าช้าๆ ครับแม่ หนูจะตั้งใจและพยายามนะครับ คืนนั้นขณะหนูนอนหลับ แม่ช้อยนั่งซ่อมรองเท้าด้วยมือสั่นๆ และเข็มกับด้ายที่หาจากร้านค้าขายผ้าเก่า เธอไม่อยากให้ลูกต้องเดินเท้าเปล่าไปโรงเรียน สักวันหนึ่ง ลูกของแม่จะเดินบนทางที่ดี โดยไม่ต้องหลบหลีกใคร แม่ช้อยพูดกับตัวเองอย่างแน่วแน่ รุ่งเช้า หนูตื่นมาเห็นรองเท้าที่ถูกซ่อมจนพอใช้งานได้ แม่ครับ แม่ซ่อมให้หนูเหรอ ใช่ลูก พอใส่ได้ไหมล่ะ พอได้ครับแม่ หนูดีใจที่สุดเลย อย่าอายใครนะลูก มันอาจไม่ใหม่ แต่มันเต็มไปด้วยความรักของแม่นะ ระหว่างทางไปโรงเรียน หนูเดินด้วยความมั่นใจ ไอ้หนู ใส่รองเท้าขาดๆ อีกแล้วเหรอ เพื่อนล้อ แต่หนูหันมาตอบเสียงแน่น รองเท้านี่แม่ข้าซ่อมให้เอง ข้าใส่แล้วข้าภูมิใจ เพื่อนหลายคนเงียบลง ส่วนครูที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ยิ้มแล้วเอ่ยว่า หนูโตไป หนูต้องเป็นคนดี เพราะเขารักแม่และไม่อายความจริง เมื่อกลับบ้าน แม่ช้อยถามลูกชาย เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ที่โรงเรียนสนุกไหมลูก สนุกครับแม่ หนูเล่าเรื่องแม่ให้ครูฟังด้วยนะครับ ครูชมแม่ด้วยนะ แม่ช้อยยิ้มทั้งน้ำตา แม่ไม่ต้องการอะไรจากโลกนี้อีกแล้ว แค่ลูกไม่ลืมแม่ แค่นี้ก็พอแล้ว เวลาผ่านไป เด็กชายชื่อหนู กลายเป็นชายหนุ่มที่เรียนจบมัธยมปลายโดยเกียรติบัตรมากมาย แม่ช้อยขายขวดจนหลังค่อม เหงื่อผุดตามหน้าผาก แต่ไม่เคยหยุดส่งเสียลูก ให้ลูกได้เรียนสูงๆ เช้าวันหนึ่ง แม่ช้อยนั่งเย็บผ้าอยู่หน้าบ้าน หนูเดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ แม่ครับ หนูจะไปกรุงเทพนะครับแม่ เขาเรียกสัมภาษณ์งาน แม่ช้อยรีบลุกขึ้น มือสั่นเล็กน้อย รีบหยิบของใส่ถุง เอานี่ไปด้วยนะลูก ข้าวเหนียวหมูทอด แม่ห่อไว้ให้ หนูรับแบบเกรงใจ แม่ไม่ต้องลำบากก็ได้นะครับ แค่นี้ผมก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจ ลูกแม่จะได้ทำงานมีเงินใช้แล้ว ไม่ต้องแบมือขอใครอีก ครับแม่ หนูจะส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือนเลยนะครับ แม่จะได้ไม่ต้องเก็บขวดอีก แม่ไม่ได้หวังเงินหรอกลูก แม่แค่หวังว่าลูกจะมีชีวิตที่ดี และไม่ลืมว่ามาจากตรงไหน หนูยิ้มบางๆแล้วพยักหน้า แล้วรีบเดินออกจากบ้าน ราวกับหนีคำสัญญานั้น เมืองหลวงวุ่นวายยิ่งกว่าชีวิตหนูจินตนาการไว้ รถยนต์ เสียงแตร และผู้คนมากมายทำให้เขาเหนื่อยตั้งแต่วันแรกที่มาถึง เขาได้งานที่บริษัทเล็กๆ และพักกับเพื่อนร่วมงานในห้องเช่า เดือนแรกผ่านไป เขาโทรกลับบ้าน แม่ หนูได้งานแล้วนะครับ เป็นพนักงานบัญชี เงินเดือนไม่เยอะมาก แต่ก็พออยู่ได้นะครับ เสียงแม่ช้อยในสายตื่นเต้น แม่ดีใจเหลือเกินลูก แล้วลูกกินข้าวหรือยัง มีใครใจดีบ้างไหมล่ะ ก็โอเคนะครับแม่ แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือน หนูจะโอนเงินไปให้แม่ แม่ช้อยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงอ่อน แม่ไม่อยากได้อะไรหรอกลูก แม่แค่อยากได้ยินเสียงลูกแค่นั้นเอง 2 เดือนผ่านไป การใช้ชีวิตในเมืองใหญ่เปลี่ยนหนูไปทีละนิด เขาเริ่มแต่งตัวดีขึ้น พูดจาสุภาพแบบคนเมือง และเริ่มสนิทกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อดาวเรือง วันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งกินกาแฟกับดาวเรือง พี่หนู พ่อแม่พี่อยู่ไหนเหรอคะ ดาวเรืองถามพลางจิบกาแฟ หนูสะอึกไปครู่หนึ่ง แล้วตอบเบาๆ เออ พ่อเสียไปนานแล้วครับ แม่ก็อยู่บ้านนอก ขายของเล็กๆน้อยๆ ดาวเรืองยิ้ม ดีจังจ้า หนูชอบคนที่เขารักครอบครัว หนูยิ้มตอบ แต่ภายในใจกลับรู้สึกผิด เขาไม่กล้าพูดความจริง ว่าแม่เขาเก็บขวดขาย และยังอาศัยอยู่ในกระต๊อบเก่าๆริมคลอง ในคืนหนึ่ง แม่ช้อยนั่งเย็บผ้าท่ามกลางลมและแสงไฟ เธอหยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าขึ้นมาโทรหาลูก แต่เสียงตอบกลับคือ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ แม่ช้อยวางสายลงเบาๆ แล้วหันไปหายายพุธที่นั่งเย็บผ้าอยู่ใกล้ๆ ไม่รู้ลูกข้าจะเป็นยังไงบ้างนะพุธ เงียบไปเป็นเดือนแล้ว ยายพุธเหลือบมองอย่างเห็นใจ เอ็งโทรบ่อยหรือเปล่า อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเอง แค่ได้ยินเสียงข้าก็ดีใจแล้ว ยายพุธถอนหายใจ ลูกเอ็งคงจะยุ่งละมั้ง คนเมืองเขาทำงานกัน แม่ช้อยยิ้มจางๆ ข้าก็หวังว่าแบบนั้นแหละพุธเอ้ย 3 เดือนผ่านไป หนูยังไม่ส่งเงินกลับบ้าน ไม่โทรกลับ แม่ช้อยยังคงนั่งรออยู่หน้าบ้าน ยามเย็น เธอมักหันไปทางถนน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงรถผ่าน เผื่อมันกลับมาเซอร์ไพรส์แม่ แบบที่แม่เคยเซอร์ไพรส์มัน ด้วยข้าวหลามตอนวันเกิด เธอพึมพำเบาๆ แต่ถนนก็ยังว่าง เหมือนหัวใจของแม่ที่ค่อยๆเหี่ยวเฉา พี่หนูจ๊ะ หนูอยากเจอแม่พี่บ้างนะคะ เสียงของดาวเรืองดังขึ้นในเย็นวันนั้น ขณะทั้งคู่เดินจูงมือกันกลับจากห้างสรรพสินค้า หนูชะงักไปครู่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แม่พี่อยู่ต่างจังหวัดนะจ๊ะ บ้านมันไกลมาก ลำบากจะมาเจอ แต่หนูว่าพ่อแม่สำคัญนะจ๊ะ ถ้าเราจะแต่งงานกัน หนูก็อยากกราบแม่พี่ก่อนนะคะ ดาวเรืองยิ้มอย่างจริงใจ หนูหลบตา ไม่กล้าสบตาเธอ เรื่องแต่งงานเร็วไปไหมดาว เราคบกันไม่นาน แล้วแม่พี่ก็ แม่พี่เสียไปตั้งแต่พี่ยังเด็กๆ ดาวเรืองหันมาอย่างตกใจ หา เมื่อก่อนพี่บอกว่าแม่ยังอยู่ พี่หมายถึง แม่ที่เลี้ยงดูพี่ตอนโตน่ะ ป้าคนนั้นแหละ ไม่ใช่แม่แท้ๆ หนูพูดออกไปอย่างรวดเร็ว เหงื่อผุดตามหน้าผาก งั้น แม่แท้ๆของพี่ล่ะ แม่จริงๆของพี่ไม่มีอะไรหรอก เธอเป็นคนธรรมดา อยู่บ้านนอก ไม่ได้มีอะไรน่าภูมิใจนัก เขาตัดบทพลางเร่งฝีเท้า ดาวเรืองเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะเอ่ยเบาๆ แต่สำหรับหนู พ่อแม่คือคนที่ควรภาคภูมิใจที่สุด ไม่ว่าจะจนแค่ไหน หนูไม่ตอบ เขาแค่เปลี่ยนเรื่องทันที เย็นนี้ไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นกันเถอะ พี่จองไว้แล้ว คืนนั้น หนูนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ โทรศัพท์ของเขาวางไว้บนโต๊ะ เขาหยิบมันขึ้นมา เปิดรายชื่อผู้ติดต่อ หนึ่งในนั้นคือเบอร์ที่เขาบันทึกคำว่าแม่ นิ้วของเขาลังเลก่อนจะกดวาง เขาไม่กล้าโทรกลับ ไม่ใช่เพราะไม่มีเวลา แต่เพราะความอายกัดกินหัวใจเขาไปแล้ว ด้านหนึ่งของหมู่บ้านริมคลอง แม่ช้อยนั่งริมหน้าต่างเก่าๆ ที่ฝุ่นจับ มองแสงไฟจากบ้านใกล้เรือนเคียง ยายพุธเดินเข้ามาหิ้วตะกร้า ช้อย เอาข้าวเหนียวกับปลาทูมาฝาก กินได้หลายมื้อเลยละ แม่ช้อยยิ้มอ่อน ขอบใจมากนะพุธ เอ็งยังดีกับข้าเสมอ แล้วได้ข่าวจากไอ้หนูบ้างไหม แม่ช้อยส่ายหน้า หายไป2 เดือนแล้ว โทรไปก็ไม่รับ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็คงโทรกลับ มันต้องยุ่งแน่ๆ ยุ่งทุกวันเลยเหรอช้อย ยายพุธพูดเสียงเบา แม่ช้อยหลบสายตา ลูกข้าไม่ใช่คนใจดำหรอกพุธ ข้าเชื่อแบบนั้น ไม่กี่วันต่อมา ดาวเรืองเปิดกระเป๋าเสื้อผ้าของหนู เพื่อล้างทำความสะอาด ระหว่างที่หยิบของ เธอพบจดหมายเก่าๆ ในซองพับอยู่ มีชื่อผู้ส่ง เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า จากแม่ช้อย บ้านริมคลอง หมู่ 5 ดาวเรืองเปิดออกด้วยความสงสัย ข้างในมีธนบัตร500 บาท กับข้อความเก่าๆด้วยลายมือ หนูของแม่ แม่ดีใจที่ลูกได้งานนะลูก เงินนี้แม่ส่งมาเผื่อค่าเดินทาง แม้แม่จะไม่มีมาก ขอแค่ลูกกินอิ่ม นอนอุ่น แม่ก็ไม่ขออะไรอีกแล้ว รักลูกเสมอ แม่ช้อย ดาวเรืองอ่านแล้วเงียบไป น้ำตาคลอเบ้า เธอรีบเดินไปหาหนูที่นั่งดูโทรทัศน์ พี่หนู นี่อะไรคะ เธอยื่นจดหมายให้เขา หนูหน้าซีด รีบคว้ากลับมา หนูขอโทษนะคะ ที่หนูเปิดดู แต่ทำไมพี่ไม่เคยพูดถึงแม่เลย ทั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วท่านก็รักพี่มาก หนูหลบสายตา แม่พี่จนมาก พี่ไม่อยากให้ใครรู้ พี่อาย พี่รู้ไหมว่า ความรักของแม่ไม่เคยจน คนที่ควรอายที่สุด คือพี่ต่างหาก หนูนิ่งงัน ไม่มีคำตอบ โลกทั้งใบเหมือนเงียบลงในวินาทีนั้น ลมเย็นพัดผ่านใบกล้วยหลังบ้าน แม่ช้อยนั่งยองๆ ข้างเตาถ่านกำลังเฝ้าข้าวหลามที่ปากปล่องไอน้ำระอุขึ้นเบาๆ ยายพุธเดินเข้ามา วางกระติกน้ำลง ช้อย เอ็งตื่นแต่ตี 3เชียวหรือ แม่ช้อยพยักหน้า สีหน้าเต็มไปด้วยความคาดหวัง ข้าจะเอาข้าวหลามไปให้ลูก ข้ามันแก่แล้ว ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ขอแค่ได้เห็นหน้ามันอีกที เอ็งแน่ใจเหรอ เมืองกรุงมันไกลนะ ข้าไม่กลัวหรอกพุธ ข้ากลัวอย่างเดียว กลัวจะตายไปโดยไม่ได้บอกรักมัน รุ่งเช้า แม่ช้อยขึ้นรถสองแถว ขึ้นมาทัวร์สายกรุงเทพ พร้อมข้าวหลามสองกระบอก และกล่องของฝากเล็กๆ ที่ห่อด้วยผ้าขาวม้า เธอลงรถที่สถานีขนส่ง แล้วพยายามถามทางไปคอนโดของหนูด้วยความยากลำบาก มือถือเครื่องเก่าที่ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่เธอก็จำชื่อถนนจากซองจดหมายที่เคยส่ง ในที่สุด แม่ช้อยมายืนอยู่หน้าคอนโด เธอมองขึ้นไปด้วยสายตาไม่คุ้นชิน ป้าป้า เขาห้ามเข้า ยามหน้าคอนโดโบกมือ หนูจ๊ะ แม่จะมาหาลูก เขาชื่อหนู อยู่ชั้น 5 ห้องริมสุด รู้จักไหม บนห้องพักชั้น 5 ดาวเรืองเหลือบมองออกไปยังหน้าต่างพลางขมวดคิ้ว พี่หนู มีผู้หญิงแก่ๆ ยืนอยู่หน้าคอนโด ดูคล้ายแม่พี่ในรูปที่พี่หนูเคยวางไว้นะจ๊ะ หนูรีบเดินออกมาดู พอเห็นเงาร่างนั้น มือเย็นเฉียบในทันที แม่ ดาวเรืองหันมาถามเขา จริงเหรอคะ งั้นรีบลงไปต้อนรับสิคะพี่ หนูกัดฟันแน่น ไม่ต้องหรอก อย่าเพิ่งออกไป เดี๋ยวพี่จัดการเอง แม่ช้อยยังคงยืนอยู่ ยกมือบังแดด จนประตูคอนโดเปิดออก หนูเดินตรงเข้ามา ใบหน้าเย็นชา แม่ ทำไมแม่มาที่นี่ แม่ช้อยยิ้มด้วยความดีใจ รีบยื่นข้าวหลามให้ แม่ทำข้าวหลามมาให้ลูก แม่จำได้ว่าลูกชอบกินใส่ถั่วดำ แล้วนี่ก็ปลาทูจากยายพุธ ลูกจะได้ไม่ลืมฝีมือบ้านเรา หนูมองของเหล่านั้นด้วยสีหน้าที่อึดอัด แม่ ที่นี่ไม่เหมาะกับแม่ แม่แต่งตัวแบบนี้ คนจะเข้าใจผิดว่าแม่มาขอทานนะ แม่ช้อยชะงัก ดวงตาเริ่มสั่นไหว แม่แค่อยากจะเห็นหน้าลูกเท่านั้นเอง แค่ได้กอดลูกก็พอแล้ว แม่กลับไปเถอะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแม่ ดาวเรืองเปิดประตูลงมาพอดี สีหน้าตกใจที่ได้ยิน พี่หนู พูดแบบนั้นได้ยังไง หนูหันมาส่งเสียงแข็ง ดาว กลับขึ้นไปก่อน เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง แม่ช้อยเบือนหน้า พึมพำเบาๆ แม่ไม่ได้มาเพื่อเป็นปัญหา แม่ขอแค่ยืนอยู่ใกล้ๆลูกบ้างก็ยังดี แม่กลับไปเถอะ กลับบ้านเราไปเถอะแม่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแม่ หนูพูดเสียงเบาลง แต่ยังคงเฉยชา แม่ช้อยยืนนิ่ง มือที่ถือข้าวหลามสั่น ดวงตาแดงก่ำ แม่ขอโทษ ที่ทำให้ลูกอาย จากนั้นเธอก็เดินออกไปช้าๆ ปล่อยให้แสงแดดเผาแผ่นหลัง และข้าวหลามตกกระแทกพื้นแตกเป็นเสี่ยงๆ ลมแล้งพัดผ่านกระต๊อบ ขับฝุ่นทรายเข้ามาเกาะแผ่นไม้ผุๆ ที่เคยเป็นบ้านของหญิงชราที่ชื่อว่าแม่ช้อย หลังจากเดินทางกลับจากกรุงเทพฯ ด้วยหัวใจที่แตกสลาย แม่ช้อยย้ายมาเช่าห้องไม้เล็กๆ อยู่ท้ายหมู่บ้าน บ้านไม้เก่าผุๆ พังๆ ห้องเช่าใหม่อยู่ริมทางรถไฟ เงียบเหงา อากาศร้อนอบอ้าว และไม่มีหน้าต่าง ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีใครเรียกคำว่าแม่ ค่ำนั้น ยายพุธเดินถือถุงเข้ามาหา พลางเคาะประตู ช้อย เอ็งอยู่ไหม เสียงไอแผ่วๆ ดังจากในห้อง อยู่จ้า เข้ามาเลยพุธ ประตูจะสั่นๆ หน่อยนะ อย่ารีบแรงเดี๋ยวพัง ยายพุธเปิดประตูเข้ามา พลางย่นจมูกกับกลิ่นอับในห้อง โถเอ้ยช้อย เอ็งไม่ออกไปตากแดดเลยหรือยังไง กลิ่นในห้องนี่ไม่ไหวเลยนะ แม่ช้อยนั่งพิงฝา ห่มผ้าเก่าๆ ใบหน้าซูบซีด ข้าไม่มีแรงแล้วพุธเอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน ยายพุธรีบเดินมานั่งข้างๆ แล้วเอามือจับหน้าผาก ตัวร้อนจี๋เลยช้อย ไปหาหมอไหม แม่ช้อยส่ายหน้าเบาๆ ข้าไม่มีเงินแล้วพุธ เงิน 500 สุดท้ายก็ซื้อข้าวให้เอ็ง ที่เหลือก็ใช้ค่าเช่าห้องไปแล้ว เอ็งจะปล่อยให้ตัวเองตายที่นี่หรือยังไง แม่ช้อยเงียบ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเบา ตายตรงนี้ก็ดีเหมือนกันพุธเอ้ย อย่างน้อยก็ไม่มีใครลำบากเพราะข้า วันต่อมา ลุงบุญทัน ชายชราร่างใหญ่ เดินเข้ามาหาพร้อมกระติกน้ำ ยายพุธบอกว่าช้อยไม่ค่อยไหว ข้าเลยแวะมา ขอบใจมากเลยนะลุงบุญ ข้าไม่ได้เจอเอ็งนานแล้ว ลุงบุญทันวางกระติกลง เอ็งไม่อยากกลับไปอยู่บ้านเก่าหรือยังไง หลังคาที่นั่นรั่วแล้ว ข้าไม่มีแรงจะซ่อมแล้วจ้ะลุง ที่นี่แหละ ลมก็แรงดี ไกลคนด้วย ลุงบุญทันถอนหายใจ ข้ารู้ข่าวจากพุธ เอ็งไปหาลูกมาแล้วใช่ไหม แม่ช้อยหลบสายตา พึมพำว่า ข้าเข้าใจมันนะลุง มันอยู่ในเมือง มันมีชีวิตใหม่ มีเมีย มีการงานที่ดี จะให้มันมายืนข้างแม่บ้านนอกบ้านนอกอย่างฉัน ก็คงไม่ไหว เดี๋ยวมันจะอายคน แต่มันเป็นลูกเอ็งนะ ช่างมันเถอะลุง ยังไงมันก็คือลูกของข้า หลายวันต่อมา อาการแม่ช้อยแย่ลง จนลุกแทบไม่ไหว เสียงไอแห้งๆ ดังลั่นทุกคืน เช้าวันหนึ่ง ยายพุธกลับมาพร้อมกับข้าวต้ม วันนี้กินให้ได้นะ ข้าหุงข้าวต้มกระดูกหมูมาให้ แม่ช้อยส่ายหน้า ข้ากินไม่ลงพุธเอ้ย ลิ้นข้าไม่รับรสอะไรแล้ว ยายพุธนั่งลงข้างๆ น้ำตาคลอเบ้า อยากอยู่ แต่ในใจก็พอแล้วล่ะพุธ ข้ากลัวถ้าได้เจอ แล้วมันจะหันหลังให้ข้าอีก ยายพุธจับมือแม่ช้อยแน่น ถ้ามันไม่มา ข้าจะไปบอกมันเอง คืนนั้นฝนตกพรำๆ น้ำรั่วจากหลังคา หยดใส่กระด้งที่แม่ช้อยวางไว้กลางห้อง เสียงฟ้าร้อง แม่ช้อยหลับตาแล้วพึมพำกับตัวเอง แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่จน ที่แม่ไม่มีอะไรให้ลูกได้อวดใคร แต่แม่รักลูกเสมอ เสียงไอแห้งๆ ยังดังต่อเนื่อง แม่ช้อยเอื้อมมือหยิบผ้าห่มเก่าคลุมตัวแน่น ท่ามกลางความมืด และเสียงฝนที่ตกซ้ำราวกับโลกทั้งใบกำลังร้องไห้ให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีใครต้องการอีกแล้ว แสงแดดอ่อนๆ ของเช้าวันใหม่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างไม้กระท่อมเช่าเล็กๆ ยายพุธเปิดประตูเข้ามาตามปกติเพื่อเอาข้าวต้มมาให้ ช้อย เอ็งได้ยินเสียงข้าหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบกลับ ยายพุธขมวดคิ้ว ก่อนจะเดินกลับไปที่มุมห้อง แม่ช้อยนอนนิ่งพิงฝา ห่มผ้าเก่าคลุมมิดร่าง ช้อย ข้าวต้มมาแล้ว เอ็งกินก่อนนะ ยายพุธใจหาย รีบเข้าไปเขย่าร่างแม่ช้อย ช้อย ช้อยเอ้ย มือของแม่ช้อยเย็นเฉียบ ดวงตาหลับสนิท ไม่มีลมหายใจ ยายพุธทรุดตัวข้างร่างนั้น ร้องไห้ออกมาด้วยความอัดอั้น เอ็งไม่รอลูกจริงๆ หรือช้อย วันเผาศพของแม่ช้อยเรียบง่าย มีแค่เพื่อนบ้านไม่กี่คน ลุงบุญทันช่วยจัดพิธีตามกำลัง คนที่ร้องไห้มากที่สุด คงไม่พ้นยายพุธ เอ็งตายทั้งที่ยังไม่ทันได้กอดลูก ไม่ยุติธรรมเลยช้อย ในมือแม่ช้อยมีจดหมายฉบับหนึ่ง ยายพุธเป็นคนยื่นให้หลวงพ่อ เจออยู่ใต้หมอนของแก ข้าคิดว่าควรให้ลูกมันได้อ่าน หลวงพ่อพยักหน้า รับจดหมายนั้นอย่างเคารพ อีกด้านหนึ่งของกรุงเทพ หนูนั่งอยู่ในคอนโดหรู ชีวิตดูสมบูรณ์แบบ หากไม่รวมความว่างเปล่าในใจ ดาวเรืองเดินมาเงียบๆ ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เขา พี่หนู อ่านนี่เถอะ อะไร จดหมายจากแม่พี่ ยายพุธฝากมาทางไปรษณีย์ หนูชะงัก หยิบซองจดหมายนั้นขึ้นมา ลายมือหวัดๆ ที่เขาคุ้นเคยยังคงอยู่ เขาค่อยๆ แกะซองออก มือสั่นน้อยๆ ถึงลูกแม่ แม่ไม่รู้ว่าแม่จะมีโอกาสได้เห็นหน้าลูกอีกไหม แต่แม่เขียนจดหมายนี้ไว้ เผื่อแม่ไม่ได้อยู่รอลูกกลับมา แม่ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เสียใจ ที่ลูกไม่รับแม่ แม่เข้าใจ แม่มันจน ไม่มีความรู้ ไม่ทันโลก ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆ แม่แค่หวังว่า สักวันหนึ่ง เมื่อลูกเหนื่อย ลูกจะนึกถึงบ้านหลังเก่า ที่แม่หุงข้าวรอ แม่ขอโทษนะลูก ถ้าการที่มีแม่อยู่ มันทำให้ลูกอาย แต่แม่ก็รักลูกเสมอ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอุ้มท้องลูกมา 9 เดือน มือของหนูสั่น ดวงตาพร่าไปด้วยน้ำตา แม่ แม่ครับ เขาทรุดลงนั่งกับพื้น บ่ายวันนั้น หนูนั่งรถกลับไปบ้านเก่า ข้างๆ เขามีดาวเรืองนั่งเงียบๆ ไม่มีใครพูดอะไรระหว่างทาง เมื่อมาถึงท้ายหมู่บ้าน เขาเห็นกระท่อมเก่าถูกปิดตาย ห้องเช่าถูกใส่กลอนไว้แน่น หนูเดินลงจากรถ ตรงไปหายายพุธที่นั่งซักผ้าอยู่ริมบ้าน ยายพุธมองเขาด้วยสายตานิ่งเรียบ มาแล้วเหรอ แต่มาช้าไปหน่อยนะ ยายพุธครับ แม่ผมอยู่ไหนครับ ไปแล้วจ้ะ ไปเงียบๆ ไม่มีลูกอยู่ข้างกาย มีแค่ข้ากับลุงบุญทันที่จัดงานศพให้ หนูน้ำตาร่วงทันที เขาคุกเข่าลงกับพื้น ยายพุธ ผมมันเลว ผมไม่ควรอายเลย แม่เอ็งไม่เคยว่าหรอก หนู แกยังพูดกับข้าทุกคืน ว่าแกรักเอ็งมากแค่ไหน ดาวเรืองเดินมากุมมือหนู แม่ครับ ผมขอโทษ เย็นวันนั้น เขากลับไปที่บ้านหลังเก่าของแม่ เดินเข้าไปในห้องไม้ที่ฝุ่นจับหนา ยืนอยู่ตรงจุดที่แม่เคยนั่งเย็บรองเท้าให้เขาตอนเด็ก เขาหยิบรองเท้าเก่าๆ คู่นั้นขึ้นมา ยังมีรอยด้ายเย็บของแม่ติดอยู่ เขาหลับตาแน่น สูดกลิ่นฝุ่นกับกลิ่นความทรงจำเข้าเต็มปอด ต่อให้ผมร่ำรวย มีชื่อเสียง แต่ไม่มีแม่ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ อย่ารอให้เถ้าถ่านพูดแทนคำว่าขอโทษ คนที่ให้กำเนิดเราอาจไม่มีอะไรเลย นอกจากความรักทั้งหมดที่เขามีให้